เชฟปลื้มรับจบ รู้สึกผิดเป็นต้นเหตุ ยันจูบเบียร์จริง แจงปมมองแฟนเป็น ATM เมื่อเวลา 3 ทุ่มของวันที่ 5 มกราคม ปลื้มมาสเตอร์เชฟได้ชี้แจงความสัมพันธ์ระหว่างแอนนี่ อดีตแฟนสาว และเบียร์ เดอะวอยซ์ โดยระบุว่าก่อนอื่นสำหรับเพื่อนๆ พี่น้องทั้งหลาย ที่แนะนำให้ผมอยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆ ไว้ก่อน ผมขอบคุณในความหวังดีของทุกคน แต่วันนี้ผมควรที่จะทำในสิ่งที่ผมควรทำไปนานแล้ว ผมยอมรับผิดในเรื่องของการนอกใจ และการกระทำที่ไม่ควรเช่นนี้ ผมไม่มีหน้าที่จะขออภัยใครๆด้วยซ้ำ ไม่มีข้อแก้ตัว ผมทำให้หลายคนที่อยู่รอบข้างต้องผิดหวังและเสียใจ ผมละอายต่อการกระทำของผมอย่างยิ่ง เป็นบทเรียนราคาแพง และผมต้องรับมันไป ผมเสียใจกับแอนอย่างยิ่งที่มันเป็นเช่นนี้ ผมควรยุติความสัมพันธ์ระหว่างกัน ก่อนที่จะเริ่มมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มีการจูบขึ้นจริง วันนี้ผมนั่งคุยกับเบียร์ ผมเมาและทำในสิ่งที่น่ารังเกียจนี้เอง การมองแฟนเป็น ATM ในมุมมองของผม การที่ผมได้รักใครสักคน ผมก็อยากจะ support เขาในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนี้ให้ การออกค่าใช้จ่ายต่างๆ ผมให้ด้วยความเต็มใจ แต่ผมรู้สึกเหมือนส่วนเกินของเขา บ่อยครั้งที่ผมจะกินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียว ดูคอนเสิร์ตคนเดียว ผมเข้าใจว่าเวลางานของเขาเยอะจริง ไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ในส่วนของการมีเวลาอยู่ร่วมกัน เขามักจะ enjoy กับคนอื่นๆมากกว่าผม ผมรู้สึกน้อยใจในส่วนนี้ เขาบอกว่าเขาแสดงความรักไม่เก่ง และผมก็เข้าใจในส่วนนี้ ผมกับแอนนี่มีปัญหากัน และเคยบอกเลิกเมื่อ 3 ปีก่อน ปัญหาก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เด็ดขาดพอที่จะทำให้มันจบจริงๆสักที การจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผมกล้าพูดว่าผมทำหน้าที่แฟนได้ดีที่สุดแล้ว ในคืนที่เกิดเหตุ ระหว่างที่ผมเคลียร์กับแอน เบียร์มาขอคุยกับแอน เบียร์รู้สึกผิดจริงๆ และจะไม่มายุ่งกับผมอีก วันรุ่งขึ้นเราก็ได้เคลียร์กันจนจบ และจบในวันนั้นไปแล้ว ต่างคนต่างแยกย้าย ในคืนวันที่ 29 มี fake news ออกมาว่า ผมกับเบียร์แอบมีอะไรกัน ทำให้เบียร์โกรธมาก ไม่ไว้ใจใครอีกเลย และมุ่งเป้าไปที่แอนนี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นเขาเดือดดาลแบบนี้มาก่อน และผมรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุ ผมขอจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ